ขยันออกแล้วเหี้ย
อ๋อ โลกแครี่เลยใส่ดามีตัวหนึ่งเลย
โอ้ย มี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 คนเปิดไปมีคนเปิดไป โอ้ไปโตโร่ดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโอเคมันตัวโลแล้วเมียดหาย ตัวนี้เมียดดีวะ
ไปโตโน่ตึงๆไอ้โตโน่เนี่ย
เออมันเลยตายแล้วแหละแกมันเลยกูก้าวมันเกิดเตรียมถึงบนไหนเอง
อ๋อ โอ้โห แวนจะเบรก
โอ้ ไอ้ดีเนี่ย
ไปกันเลยไอ้โตโน่ ให้เราไปช่วยกับไปเดี๋ยวเมดฝั่งนู้นน่าจะ
นาตายาเรา
ฝั่งนู้นตึงแน่ๆเลย เราสัมผัสได้ โอ้ยแรงจัด
อือ อะไรกันมันโดนอะเว้ย
เออ
มันโดนด้วยนะ
เดี๋ยวรับ damage ให้
โอ้ ไปช่วยอ่า
ไปเลนล่างแล้วไม่
แครี่กันแครี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ช่วย เลนบนหรือเลน
อ้าวแครี่โดนเพื่อนมัดไปแล้วจังหวะนี้
ปล่อย carry โดนรุม โอ้โอโอ้โอ
ระวังเพื่อนระวังระวังเอา ระวัง
ตุ้ม ตุ้มตุ้ม โอ้โอปืนโอ้โอปืนมันดันเราครับ
เพื่อนเพื่อน เพื่อน ไม่โดนดันทับป้อมแบบนั้นเลย แม่จริงๆเอาเก็บกลางหน่อยก็ดีนะ
โอ้ โอ้โอ้
ไปแลกรวยๆโอเค
อ่ะ เมื่อกี้แวร์มันมันมัน flicker กลับด้าน
เออยังคิดว่า
อ๋อเสียตัวนี้มันดันครับป้อม เฮ้ยเวนเวนใจเย็นเวน เออตายมั้ง
เอานาตายานาตายา
อืม
ช่วย เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยดีช่วยดี
โอ้โอ้โอ้ได้ได้ เก็บแบงก่อนแล้วกัน
เพื่อน ให้ขอบคุณเพื่อน
อะอะไรนะปืนไปไหนปืนหายไปไหนปืน
ฮะเรียนกลางจ้า
ปืนหายไปไหนปืน
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ไหนหายไปไหน
เราอยู่ดีแบบ ไม่ดีแล้ว
เยี่ยมปันเลย
โอ๊ยเออ มันปิดตา ฮีราฮีราอย่างรู้แบบเวทเอ้ยเฮ้ยเวทไม่ได้เหรอเวทไม่ดูเวทดิ ไม่ได้ว่ะ ก็ไม่รู้ไม่รู้เออ
ช่วยหน่อยปืน
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเรามาทำให้ คิดไหมไม่ต้องใจเล็กอยู่
โอ้
นึงอ่ะ
โอ้ใกล้ตายใกล้ตายโดนโดนนี่ก่อน
ค้างค้างเพื่อนเราค้างช่วยทีช่วยทีค้าง
อืออือใกล้ตายแล้วเราใกล้ตายแล้วเรา
ช่วยเพื่อนช่วยช่วยช่วย
โอ้โหโดนดันอีกดันอีก โอ้ยรอด
เออตายหมด
โอ้โอ้พี่ได้ โอ้ตายอย่างเร็วอะ
มันวิ่งเข้ากำแพงมา
โอ้ยอติ
โอ้ยเอาอันตีไปเนี่ย
อติอะไรอะ
เนี่ย
เวนเถื่อน
เอาตีไปเนาะ ก็อยากรู้ว่าอันตีไปได้ไหม
โอ้ปืนปืนเวนข้างหลังป้อมจัดป้อมจัดเวนข้างหลัง โดดดีดีไหมวะเข้าไหมปืนเข้าไหม เพื่อประเทศชาติ
เข้าเลยเวียนเวียนเรากำลังช่วยอยู่กำลังช่วยอยู่เวียน
โอ้โหเก็บมาได้คิวหนึ่งเอาไปไหนปืน
เวียนเรากำลังช่วยมันอยู่เวียนเวียนเรากำลังช่วยมันอยู่เวียน
ไปไหนปืน
เออแล้วก็ไม่นี่เออสุกาจับสุกา
นี่ตึงตึง ล้าน
ฮะฮะตูโน่ เราใช่อะไรโอ้โหเกิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีกับเวนตีกับเวนแต่เราเราปิดฉาก ถ้าเราคำคนเดียวคงไม่ใช่ละ
โอ้
เวนเกิดใหม่ โอ้ยมันอยู่กันไหน
เอาเราลาดเลย
อ๋อปืนปืนฝากเออไม่ไม่ต้องฝากมันหนีได้อยู่ ป้าฝากด้วยปืนฝากด้วย
เนี่ยนะ
ปืนใหญ่อยู่ปืนใหญ่อยู่ปืนถอยถอยถอยปืน
มันทั่วเราไหน
ปืนปืนสองตัวเลยอ่ะ เอ้ยทำไม skill แรงๆจังปืน อะ
มันตายสักตัวไหมไม่ไม่ตายสักตัวเลย
ปืน วิกเตอร์มาก็
ไอ้ดิ
ตูมตูม ตูม
เราไม่มีตะกี้หู
เอาตัวไหนปืนเอาตัวไหน โอ้ปืนมันได้แล้วครับป้อมอ่ะป้อมแตกเอวเอว
ป้าป้ามาป้า
เออปืนอติอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ครับสุดที
โอ้ปืนถอยถอยปืน
โอ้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 ไม่รู้อันนี้เอาโล่ไอ้เบียน
อ๋อใช่ใช่มีเหตุมีผล ปืนแล้ว
วันนี้เวนเอ้ยเวียนโตโน่จะเอาดิกเตอร์ได้ไหมแต่ว่านี่ได้ด้วย
อู้ เก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บเก็บแล้วเก็บเออนาตยาโอ้
แต่ว่านี่ซ่อก่อนหนึ่งซ่อก่อนหนึ่งโดนฟ้าด้วยหนึ่ง
นาตยามึงอย่าหิวกูเก็บ
เอามาช่วยเวียนไม่ต้องถอยหรอกมันไม่ต้องถอยหรอกมันมันมันชวนไปเลยไปเรากลับไปอยู่
อ่าเวนมาเวนมา
เวียนนั่นไม่ถอยก่อน
เข้าครับไอ้ไม่ถอย
แต่ไอ้มัดดูแลล่ะนาตยาโน่นหนึ่งนาตยา
หลังโอ้ปืนปืนถอยถอย เออ
ว่าถอยไปเลยเวียนถอยไปละถอยไปไม่โดนไม่มันโดนแต่
เห็นได้ไม่ถอยเราก็เลยว่าเฮ้ย
แล้วเวียนถอยไปหาเวียน
นี่ซิกแซก
ได้ไม่ได้เราโดนโดนไฟ
นี่มา
เออรอว่าเวียนเอาเอา
หิวหิวหิวหนีไปไหน
เวียนบิด โอ้ย
หิวหิวลิกเตอร์ ไอ้หิวส่วนตัว
เฮลิคเตอร์
เอ้ยเอ้ยข้างบน
เอออ้าวแวนแวนตายไหมนะแวนแวนเดี๋ยวแล้วแวน
อื้ออื้อโดนรุมสามไอ้ไม่กลัว ไอ้ที่กลัวไอ้กลัวไม่ได้ลิกเตอร์ตัวนี้มันหิว
ไม่เป็นไร เวียน โยเนตติดกำแพงเว้นเอ็ดออกมาออกมาแล้วโยเนตติดกำแพงอยู่
ไม่ได้กูหิว
โอ้
เราปล่อยเออ
เออมัดมัดแล้วมั้ง
มีคนปล่อยมังกรไว้นี่
เออมันตายแล้ว
เอาเร็วจัดโอ้โหโอ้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 ปืนปืนปืนช่วยเราด้วยเราเราเทคนะเราเทคนะ
โอ้โห โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนระเบิดพลังการท่านะระเบิดพลังการการการทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่กูเทคนะเพื่อนมึงมึงเอาขนาดนี้เลย
การทำเอเที่เปอร์เซ็นต์
เอาขนาดนี้มึงอยากเขา
เปลี่ยนเปลี่ยนลิกเตอร์แต่ผม
อ้ายอ้าย
ลิกเตอร์งัดลิกเตอร์งัดท้องไม่โดนสักอันเลย
ฮิวฮิวฮิวไงฮิว
แต่ว่านี่นะ
ตูม
คือโตโน่เออระเบิดพลังครับ
ห้าตึงตึงไปเอาเวนเลย
ไม่คิวไปเกียร์
อะไร
คิวไปห้าเนี่ยนะ ไม่คิวไปห้าเลย
เออครูโอ้โอ้ถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะ
นี่แวนก็ให้ไปโอ้ยเราก็ให้มาเลยเดี๋ยวเราเราให้มาเลยดูดิ
เออไม่ตายอีกเหรอ น้ำมึง
โตโน่โตโน่จัดการโตโน่ โตโน่
เออ
โตโน่ถอยโตโน่ถอยถอยด่วนเลย
เดี๋ยวจุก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 
แต่
ถ้าเถอะเต้นเล่นไปหนึ่งดึงเธอดึงเธอดึง
อะไรที่ห้าง
ปืน อยู่ไหนปืนปืนทำไมรู้สึกว่าทำไมแมปมันโล่งๆวะ
เฮ้ยเฮ้ย ได้เลย
ปืนปืนปืนเริ่ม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 เหมือนชะตาเก่าแล้วที่เราคิวเรานำตังเรานำอะไรแต่เราแพ้อะไร
ก็ตาเก้าจะจัด เออเมื่อไอ้ตาหายหาจะตีอยู่เท่คิวตานั้นเลยแบบ คิวนั่งคนเยอะแต่ไหม
ไปไม่รอด ไม่รอดไม่รอด
โอ้ย
เก็บหมดตี้
ไอ้สร้อยแว่นแว่นแว่นยิงฟรียังวะนี่ยิงฟรีสปอร์ต
อือ
เล่น
อือ
กัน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 ชีพดีครับไม่กันชีพกันแล้วครับ
อัดคลิปอะไรเราหิวลิกเตอร์ ไอ้ลิกเตอร์วันนี้มันตายของมึง
เปี่ยง จะเปี่ยง ไปจับเลยไปไปจับวิ่งไปจับกัน
หมดแล้ว มากันเลย
วิ่งไปจับเวทเวทวิ่งไปจับเวท
เวนมึงให้กูตีคนเดียวเหรอ
เวทเวทเวทได้วิ่งไปจับเอาเวท
ขอนะนะ
ขอขอเชียร์เลย
หน้าวัว
นะอัว
เขาขอขอให้จบเร็วๆ
เวท ทำไมทำไมเวทไม่จับเอาเวทเวทไม่วิ่งมาจับเอาเวท
เออปืน
เฮ้ย
เราสงสารเขาว่าเราไม่จบเขาดีกว่า
โอ้
มันเกิดสามตัวแล้วปืนถอยเถอะถอยถอยเถอะปืนถอยเถอะมันเกิดสามตัวแล้ว
เวทไม่จับเอาเวท อืม ไม่ไงเวท
เด้งมาก
เก็บเวทได้ดักวันได้ดัก
มันอยู่ตรงนี้หลายคนเลย
เด้งเกาะเท่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเคดีดี
กลับมาเป็นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เปี้ยงไปหนึ่งทีถึงรอด
โอ้ โอ้
เปี้ยงไปอีกหนึ่งที
โอ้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 ย
ทางเปี้ยงอีกหนึ่งที
อือ ไม่โดนเลย ปืนปล่อยได้จัง
ได้อยู่ฮะไม่รู้ใครได้อะไม่รู้ใครปล่อยยังเรายังไม่ยังไม่มีใครปล่อย
อ๋อเป็นได้เป็นได้ สองรอบเอง
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ให้โอกาสไหมให้โอกาสไหม
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับไม่ให้ครับให้โอกาสก็เรียบร้อยดีครับ
อือ กูเทงยาวๆแล้วโอ้โอ้
ถ้าเราก็เที่ยวโอกาสนะครับเราให้โอกาส
ใช่ถ้าเราโดนเออเมกาคิว
เช
ปืน โอเค ไปไหนกันหมดอ่ะ ปืน
ไม่ค่อยไม่รู้
นายจะไม่บอกเราก่อนเลยว่าควรจะถอยอะ
ครับ
เห็นนายไม่พูดเราก็เลยเข้าต่อ เออ
เจ้าดี
อะ
เพื่อนที่ยังไม่ควรให้เพื่อนไปเที่ยวถ้ามันถ้อยอ่ะคิกเตอร์มันจะมาเคียงคีบทัน ใช่
ใช่
ตอนแรกมันกันลิกเตอร์ไว้ลิกเตอร์ก็เลยไม่มาเคียงคีบเหมือนนั่นแหละนั่นแหละใช่
เฮ้ย ใช่ ถ้าเราโดนเออเมก
ใช่
ปืน โอเค ไปไหนกันหมดอ่ะ ปืน
ไม่ค่อยไม่รู้
นายจะไม่บอกเราก่อนเลยว่าควรจะถอยอะ
ครับ
เห็นนายไม่พูดเราก็เลยเข้าต่อ เออ
เจ้าดี
อะ
เพื่อนที่มันกันลิกเตอร์ไว้ลิกเตอร์ก็เลยไม่มาเคียงคีบเหมือนนั่นแหละนั่นแหละใช่
เฮ้ย โอ้เราเราเก่งจริงนะเนี่ยถ้าหากว่าถ้าเราเผลอไปดู
ใช่
ดูเผลอไปดูว่าใครทีมเราหมดตี้แล้วเราก็จะถอยก่อนเนี่ยแต่เราไม่ดูทำให้ทีมเราชนะแย่
อะไรเหมือนจริงๆถ้ามันไม่กันลิกเตอร์ลิกเตอร์มันก็จะมาเสียคีบเร็วทำไมคีบมันจะตีปลอม
โอ้
ใช่
อย่างนั้นเหรอครับอย่างนั้นเหรอครับโอ้ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ครั้งแรก
ใช่แล้ว
โตโน่ เอ็ม วี พี ให้โตโน่
ต้องไอพีพี ไอพีพีจริงดิ
ให้โตโน่ เอ็ม วี พี ให้
โคตรจัด โคตรจัดตัว ไอ้มันเป็นหัวมัน
อะอะ